อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย
ฮัลโหลหวัดดีหวัดดีหวัดดีท่านผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาเสนอให้ท่านได้เข้าร่วม army ของเรา มาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง UMA Channel เพื่อที่ UMA จะได้คงอยู่และพัฒนาความเกรียนต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ขณะนี้ army ของเรามีทั้งหมด สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง คือยศสิบเอก คุณจะได้รับเจ้าเวียไปเลี้ยง ทุกครั้งที่คอมเมนต์จะมีเจ้าเวียอยู่ด้านหลังชื่อของคุณ และจะได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร ในขณะที่ Live เกมต่างๆ และแบบที่ สอง คือยศร้อยเอก นอกจากคุณจะได้รับเจ้าเวียไปเลี้ยง เหมือนยศสิบเอกแล้ว ยศร้อยเอกยังสามารถได้รับสิทธิพิเศษใดๆก่อนใครเสมอ และได้เป็นส่วนหนึ่งในการวางแผน และเลือกแนวทางในอนาคตของช่องUMAและในเกมที่ทางเราเล่นทุกเกม ในส่วนของเจ้าเวีย ที่อาร์มี่ทั้งหลายจะได้รับไปเลี้ยงนั้น น้องจะสามารถเติบโตได้ตามระยะเวลาการเป็นสมาชิกของท่าน โดยน้องจะเติบโตขึ้นตามลำดับดังนี้ หนึ่ง น้องจะเป็นเจ้าเวีย baby แล้วก็เป็นเจ้าเวียมิ้วน้อย แล้วก็เป็นเจ้าเวียไวซ่านะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเวียสิบเอก หลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้าเวียนายพล และสุดท้ายนะครับ ร่างสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าเวียไซย่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาเข้าร่วมอาร์มี่กับเราด้วยนะครับ สุดท้ายแล้ว ผมอยากจะบอกอาร์มี่ทุกคนว่า รอรอรอโอเค สวัสดีโจโจ้วัยรุ่นนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการทำตัว ซี เค นะครับ ในตัวละคร ซี เค ซี เค ก็คือ Crusader King นะครับ ภาค สาม ให้เป็นอมตะนะครับ ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มีคนขอมาเยอะแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเป็นอมตะของตัวละคร ซี เค เราเนี่ยมันไม่ใช่อมตะจริงๆนะครับ มันก็แค่ไม่แก่นะครับ ถ้าคุณยังเอาไปรบ ถ้าคุณยังเอาไปติดโรค ถ้าคุณยังเอาไปโดนลอบสังหาร อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็ยังตายได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ตายจากการแก่ อันนี้เข้าใจนะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ทำยังไงก็ได้ให้เข้าใจอ่ะ กูบอกแค่นี้แล้วกันนะ ก่อนอื่นนะครับ กดคลิกเข้าหน้าเกมให้มันขึ้น Launcher อันนี้ขึ้นมานะครับ ของ Paradox นะฮะ แล้วเราก็ให้เข้าไปกดตรง ตรงไหนวะ Game Setting นะครับ กดเข้ามาเพื่อให้รู้ว่าไม่ใช่นะครับ ตรงอื่นนะครับ Mod ไม่ใช่ ดี แอล ซี ไม่ใช่สิ อ๋อ Game Setting ถูกแล้วนะครับ เกมเนี่ยตรงนี้นะครับ Game Setting เลื่อนมาข้างล่างนะครับ เกม Open Game in Debug Mode มันคือ Debug Mode นะครับ โหมดธรรมดาไม่สามารถทำได้นะครับ ทำได้แค่โหมด Debug เท่านั้นนะครับ กด Launch อ่ะ โอเคนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการสร้างเกมอะไรไปปกตินะครับ อันนี้ผมก็ New Game ไปนะฮะ ปึ๊บ อ่า เป็นใครดี ใครก็ได้นะครับ อ่ะ นี่แล้วกันนะครับ เป็นคนอังกฤษนะครับ อ่ะ เข้าไป อ่ะ เข้ามาแล้วนะครับ พอมันเป็น debug mode นะครับ เราก็จะเห็นอย่างนี้ครับ เอาเมาส์ไปชี้นะ เห็นไหมมันจะมีคำว่า debug นะครับ ข้างล่างตัวสีชมพูนะครับ debug แล้วก็เป็น ไอ ดี หนึ่งห้าเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ ก็คือตัวเนี้ย ไอ ดี หนึ่งห้าเก้าศูนย์เจ็ด นะฮะ ตัวอื่นก็ ไอ ดี อื่นต่างกันไปนะครับ เราจะจำไว้ว่าไอตัวเนี้ย ไอ ดี หนึ่งห้าเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ จดไว้เลยครับ จดไว้เลย หนึ่งห้าเก้าศูนย์เจ็ด นะฮะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์เจ็ด โอเค ถูกต้องครับ แล้วก็ให้เราออกมานะครับ ทำการออกนะครับ ออกเกมนะครับ แบบติ๊กคำว่า save the game as auto save ด้วยนะครับ แล้วก็ main menu เลย หลังจากที่เรา auto save เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราไปที่ document นะครับ document หรือของใครจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ ที่ไอไฟล์ที่ชื่อว่า paradox เอ่อ interactive เนี่ยมันอยู่นะครับ ก็คือ save เกมของเรานั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป Crusader King สาม อ่า อยู่ไหนวะ save เกม อ่า auto save นะครับ auto save exit อันนี้นะฮะ แล้วก็เอา ไอ ดี ไอ ดี ที่เราจดไว้เนี่ยนะครับ หนึ่งห้าเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ copy แล้วก็มาหานะครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ กด Ctrl F นะครับ Ctrl F แล้วก็ Ctrl V นะครับ หนึ่งห้าเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็เท่ากับ จึ๊บ อ้าว หาไป อ่า อยู่นี่ครับ อยู่นี่ นะฮะ ไอตัวนั้นมันอายุเท่าไหร่วะอ่ะจำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่ามันอายุเท่าไหร่ ก็ทำอย่างนี้ครับ เอาไปวาง เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มันอยู่ข้างใต้ หนึ่งห้าเก้าศูนย์เจ็ด เอาตรง ตรงนี้เลยก็ได้ครับ ตรงก่อน skill เนี่ยนะครับ enter มาทีหนึ่งกด tab สองทีปุ๊บ แล้วก็กดคำว่า immortal นะฮะ เท่ากับ อ่า อันนี้ก็คือจะอายุให้เขา stop อายุ ให้เขาหยุดอายุที่เท่าไหร่นะครับ ผมเอาเป็น สามสิบ แล้วกันนะครับ ให้เขาอายุ สามสิบ แล้วไม่แก่ ไม่แก่ลงนะครับ สามสิบ ไปเลยนะฮะ แล้วก็กด save ครับ อ่า กด save ครับ แล้วก็กดปิดมา จึ๊บ ปิดมาให้หมด ปิดให้หมดครับ โอเค คราวนี้โหลดเกมครับ <coughs> auto save อันเดิมนะ แล้วก็โหลด นี่ครับ แค่นี้เขาก็จะไม่แก่ตายแล้วครับ เขาจะเป็น immortal แล้ว เราจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรู้อีกทีนึงก็ตอนที่เขาแก่หงำเหงือกแล้ว หน้าตาเขายังไม่เปลี่ยนนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่แก่ น่าจะไม่แก่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ skip เวลาไปนะครับ ปล่อยเวลาผ่านไปนานๆนะฮะ อ่ะโอเคฮัลโหลนะครับ warp มาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เวลาผ่านไปเดี๋ยวตอบก่อน กี่ปีไม่รู้นะครับ ปีปีไม่รู้จำไม่ได้นะครับ เริ่มตอนปี Start on สิบห้า September นะครับ ปี หนึ่งศูนย์หกหก ตอนนี้ปี หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด แล้วนะฮะ ก็ ตัวละครของเราเนี่ยคุณคิง เอ่อแมคโดนัลล์อ๋อนึกว่าแมคโดนัลล์นะครับ คุณคิงของเรานะครับก็เขาก็อายุ หกสิบ แล้วนะ อายุ หกสิบ ปีแต่หน้าตายังเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับก็คือใช้โค้ดแบบที่บอกไปนะ Immortal นะครับ แล้วก็เท่ากับแล้วก็อายุนะครับ อันนี้ก็ fix อายุไว้ที่ สามสิบ นะครับ ก็จะไม่แก่ตายนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ โดนฆ่าตายเป็นโรคตายอะไรได้อยู่ดีนะครับ ตายด้วยสาเหตุอื่นได้นะครับ อ่า เนี่ยครับดูเมียก็ตายไปหลายคนแล้วนะครับ นะฮะ แต่ไอ้นี่ยังอายุ หกสิบ แต่ว่าหน้าตายัง สามสิบ อยู่เลยนะครับ ก็ลองไปดูพี่ชายมาแล้วกันใช่ปะนี่พี่ชายอายุ หกสิบเจ็ด นะครับ อายุ หกสิบเจ็ด มันต้องอย่างนี้นะครับ เขาขาวๆแล้วเป็นซานตาคลอสแล้วเนี่ย เออ แล้วเนี่ยน้องชายมันนะครับ อายุ ห้าสิบแปด อ่ะ ห้าสิบแปด ก็ซานตาคลอสแล้วเหมือนกันนะ เริ่มขาวขาวผมขาวแล้วนะฮะ นะครับ ไอ้นี่อายุ หกสิบ นะครับ ยังหน้าตา สามสิบ อยู่เลยนะ ก็เท่านี้นะครับ นะ ขอกันมานานแล้ว แล้วผมขอโทษที่ทำช้านะครับ เพราะว่ายุ่งมากเลยนะฮะ อ่ะ วิธีการก็มีเท่านี้แหละครับ งั้นก็ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย